สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับผม สำหรับวันนี้ก็จะเป็นการนำเสนอ เรื่องราวฟุตบอลและคอมเมนต์ในเพจอาเซียนฟุตบอลนะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้ก็จะเป็นหัวข้อเกี่ยวกับไทยไม่เข้าร่วมฟุตบอลรายการ MERDEKA CUP ปี 2023 ที่ประเทศมาเลเซีย โดยทางเลขาธิการของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทย FAT ได้ยืนยันว่าไทยจะไม่เข้าร่วมการแข่งขันเมอร์ดีก้าคัพที่มาเลเซียในช่วงเดือนกันยายน เนื่องจากขณะนี้ประเทศไทยมีแผนการจัดการแข่งขันประจำปี ของรายการคิงคัพในปี 2023 จึงทำให้ประเทศไทยของเรา ไม่สามารถที่จะเข้าไปร่วมการแข่งขันได้ เอาละครับมาฟังคอมเมนต์หลอนๆของชาวอาเซียนฟุตบอลกันนะครับ คอมเมนต์ที่ 1 โปรดเชิญทีมชาติอิหร่านอายุต่ำกว่า 21 ปี ดังนั้นทัวร์นาเมนต์ของคุณจะมีชื่อเสียงมากขึ้น ด้วยทีมเอเชียที่ดีที่สุดและการเตรียมตัวที่ดีสำหรับผู้เข้าร่วมเพื่อต่อสู้กับทีมที่แข็งแกร่ง คอมเมนต์นี้ดูเหมือนจะเป็นคอมเมนต์จากประเทศอิหร่านนะครับที่เสนอตัวเข้ามา คอมเมนต์ที่ 2 ขอขอบคุณสมาคมฟุตบอลมาเลเซียที่ได้เชิญประเทศไทยเข้าร่วมเมอร์ดีก้าคัพ แต่รายการมันเยอะจริงๆเลยลงแข่งไม่ได้ คอมเมนต์ที่ 2 นี้แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นแฟนๆจากประเทศไทยนะครับ คอมเมนต์ที่ 3 ไทยควรเชิญอินโดนีเซีย เพราะเป็นทีมที่ดีที่สุดในโลก โดยเฉพาะ MMA คอมเมนต์นี้แอดมินไม่แน่ใจว่าเขาหมายถึงรายการ King Cup หรือเปล่าที่ไทยต้องเชิญอินโดนีเซียหรือรายการ MERDEKA CUP ก็งงๆนะครับสำหรับคอมเมนต์นี้ คอมเมนต์ที่ 4 ผมคิดว่านักเตะไทยกำลังยุ่งอยู่กับทัวร์นาเมนต์และไทยลีก อีกทั้งสโมสรต่างๆก็ไม่ยอมให้ผู้เล่นหลักของพวกเขาเข้าร่วมเหมือนกับใน AFF ล่าสุด <laughs> คอมเมนต์ที่ 5 เพราะพวกเขาเหนือกว่าฟุตบอลอาเซียนในตอนนี้ คอมเมนต์นี้เป็นแฟนๆมาจากประเทศเวียดนามนะครับ คอมเมนต์ที่ 6 พวกเขามีเอาผาดสำหรับผู้เล่นทุกคน <laughs> คอมเมนต์นี้แอดมินก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไรนะครับ คอมเมนต์ที่ 7 40 ปี <laughs> แอดมินไม่รู้ว่าเขาหมายความว่ารายการเมอร์ดีก้าคัพมีมาตั้งแต่ 40 ปีก่อนหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับใครพอรู้ก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ คอมเมนต์ที่ 8 ประเทศบรูไน จะเข้ามาแทนที่ประเทศไทย คอมเมนต์นี้ไม่แน่ใจว่าเป็นแฟนๆมาจากบรูไนหรือเปล่าหรือว่าเป็นการประชดนะครับ คอมเมนต์ที่ 9 ไม่มีอะไรพิเศษเกี่ยวกับเมอริกาครับ มันไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้น คอมเมนต์ที่ 10 ฮ่าฮ่าฮ่าปฏิเสธทันที แล้วก็มีคนมาตอบกลับว่า โปรแกรมแน่นมากสำหรับทีมชาติไทย แต่เราซาบซึ้งในน้ำใจของชาวมาเลเซียอย่างสุดซึ้ง หวังว่าเราจะได้พบกันในครั้งต่อไป คอมเมนต์นี้น่าจะมาจากประเทศไทยของเรานะครับ เอาละครับ ก็จบกันไปแล้วสำหรับคอมเมนต์อาเซียน ดูๆแล้วก็จะมีคอมเมนต์มาจากมาเลเซีย ไทย อินโดนีเซีย บรูไน เวียดนาม ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันนะครับ สำหรับการปฏิเสธการเข้าร่วมฟุตบอลในรายการนี้ แอดมินคิดว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากของทั้งสองฝ่าย ทั้งมาเลเซียและไทยเรา เพราะด้วยแมตช์การแข่งขันของประเทศไทย มันแน่นมากจริงๆนะครับ เอาละครับ แอดมินหลอนๆ ก็จะขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณ และบายบาย <laughs>